เรื่องปวดใจของคนใช้น้ำมันนิดนึงดีเซลค่ะปรับขึ้นอีก1 บาทจะทะลุประมาณ38 บาทต่อลิตรถือว่าสูงมากเลยนะ
ครับผม เยอะมากครับ
เยอะมากจริงๆค่ะเห็นบอกบางหนังสือพิมพ์พาดหัวว่าตอนนี้รัฐถังแตกแล้วด้วยนะ
อืม
ยอมรับว่ารัฐถังแตกนะ
อืม
ว่ากันไปนะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการบริการน้ำมันนะคะเพราะว่าต้องแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นปรับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมดเพราะว่าน้ำมันเป็นตั้งต้นอยู่แล้วของต้นทุนทั้งหมด
ใช่ครับ
ขนส่งก็ต้องใช้น้ำมันนะคะเท่ากับตอนนี้ปรับเพิ่มราคากันแทบจะโอ้โหองคาพยพเลยที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.ค่ะมีคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกในฐานะรัฐมนตรีพลังงานพิจารณาทบทวนราคาขายปลีกดีเซลประจำสัปดาห์มีมติปรับขึ้นดีเซลลิตรละ1 บาท ให้เหตุผลว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาราคาตลาดโลกผันผวนเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องประกอบกับมาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปซึ่งประกาศห้ามนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียการเปิดประเทศของจีนตลอดจนน้ำมันดิบคงคลังของสหรัฐลดลง 1.2 ล้านบาร์เรลนั่นเองสำหรับการปรับเพิ่มดีเซลนี้นะกบน.อ้างว่าเป็นการทยอยปรับขึ้นราคาซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนมากนัก ทำให้ราคาขายปลีกดีเซลปรับจากลิตรละ 33.94 บาทไปเป็น 34.90 บาทแล้วมีผลตั้งแต่ตี 5 ของวันนี้เป็นต้นไป
อืม
14 ใช่ไหมคะ 14 ก็คือวันนี้เลย
ครับ 14 มิถุนายน
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะพุ่งไปแตะที่ 38 บาทด้วยนะคะสำหรับดีเซลทีนี้หลังมติกบน.ประกาศปรับทำให้ปตท.บางจากปรับราคาตามหน้าจอเลยนะคะ
ครับ
ปรับขึ้น 60 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 ปรับขึ้น 40 สตางค์ต่อลิตร
อืม
ทำให้ราคาขายปลีกที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเป็นไปตามที่ปรากฏเช้านี้นะคะ
ฟังแล้วขนลุกดีเซลอาจจะขึ้นไปแตะ38คนใช้ดีเซลนี่อ้วกแตกเหมือนกันนะฮะ
อ้วกค่ะ
ส่วนทางด้านนายกสมาคมค้าส่งและค้าปลีกไทยนะครับคุณสมชายพรรัตนเจริญครับท่านบอกว่ากรกฎาคมนี้พ่อพ่อแม่แม่ครับเครื่องปรุงทั้งหลายจะทยอยขึ้นราคาอีกนะฮะซอสปรุงรสน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็ผงชูรส เหตุผลเขาบอกว่าแบกรับภาระค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มสูงขึ้นไม่ไหวแล้ว ต้องปรับราคาสินค้าจำพวกนี้ตามต้นทุนการผลิตแต่ว่ายังไม่แจ้งเข้ามาว่าจะปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหนเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดีเซลที่ปรับตัวสูงขึ้นครับแน่นอนฮะส่งผลกระทบโดยตรงกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนวิ่งรถตู้ครับ ที่ตรังนะฮะผู้ประกอบการรถตู้บอกว่ารถตู้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดในคิวเนี่ยประมาณ30คันแต่ละคันวิ่งได้เดือนละ3รอบหรือวิ่งอาทิตย์ละครั้งตกเฉลี่ยนะครับที่เหลือคือต้องจอดพักแล้วเพราะว่าอะไรเติมน้ำมันไปกลับทีเนี่ยประมาณ 1,100 บาท ถ้าเกิดว่าวิ่งจะได้เที่ยวละประมาณ 1,700 บาทค่าโดยสารที่เก็บได้นะครับพอหักค่าน้ำมันออกไป 1,100 หากค่าอาหารของคนขับต่อเที่ยวก็เหลือเงินประมาณ400 บาทเท่านั้นไม่เกินนี้ และต้องรออีก1อาทิตย์ถึงจะได้กลับมาวิ่งใหม่ ตอนนี้บรรดาคิวรถตู้กำลังตกลงกันอยู่นะครับว่าอาจจะมีการขอปรับขึ้นค่าโดยสารกับกรมการขนส่งทางบกด้วยไม่งั้นอยู่กันไม่รอดครับ ไม่งั้นต้องหยุดวิ่งแล้วก็ไปทำอาชีพอื่นกันหมดเลยนะครับว่ากันตรงตอนนี้เขาบอกว่าวิ่งรถเนี่ยรายได้ไม่พอเลี้ยงครอบครัวหักแล้วเหลือ400จะอยู่กันยังไงนะฮะ ขณะที่รถทัวร์โดยสารซึ่งมีอยู่2บริษัทครับคือศรีสุเทพทัวร์กับทรัพย์ไพศาลทัวร์นะครับปรากฏว่าตอนนี้ทรัพย์ไพศาลทัวร์ไม่ไหวแล้วครับ หยุดเดินรถสิ้นเชิงนะครับเนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิดแล้วก็พอพ้นโควิดมาทำท่าจะคลี่คลายเจอน้ำมันแพงไปอีกช็อกไปเลยฮะ ทรัพย์ไพศาลบอกไม่ไหวแล้วนะครับไม่มีรถวิ่งแล้วส่วนรถทัวร์โดยสารของศรีสุเทพทัวร์ครับเหลือวันละเที่ยวเดียวฮะสตูลตรังกรุงเทพ และผู้โดยสารไม่เต็มคันรถด้วย ตอนนี้ศรีสุเทพบอกว่าหนักเหมือนกันนะครับที่สำคัญตอนถึงตอนนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกยังไม่พิจารณาให้ปรับขึ้นค่าโดยสารด้วย เพราะฉะนั้นศรีสุเทพเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะไหวถึงเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
เพื่อนไปแล้วอ่ะทรัพย์ไพศาลนะหยุดวิ่งไปแล้วครับ
ค่ะส่วนเงินประเทศเงินคงคลังเหลือเท่าไหร่ก็ต้องไปถามคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เมื่อวานนี้ก็ออกมาเปิดเผยนะคะน่าจะยุบโปรเจกต์คนละครึ่งเฟส 5 แล้วเพราะว่าเงินกู้ 5 แสนล้านบาทตอนนี้เหลือไม่ถึง 40,000 ล้านบาท
ครับ
ซึ่งคนละครึ่งที่เคยใช้อยู่ที่ประมาณ 3-5 หมื่นล้านบาทก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเงินประเทศไม่เหลือ
ครับผม
ก็เลยใช้พาดหัวหลายๆหนังสือพิมพ์นะคะวันนี้บอกว่าถังแตก
โอ้
นะคะอันนี้เป็นคำที่ไม่ค่อยอยากได้ยินเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะคะนั่นหมายถึงอะไรจะเก็บภาษีเราแพงขึ้นค่ะ
อืม
อ่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม